ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี เจ GONGJI นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Seven Days to Die นะครับ Seven Days to Die ซีซั่นสองนะครับ เปิดซีซั่นสองแล้วซีซั่นแรกเล่นไปได้ เจ็ด วันนะซีซั่นสองมาแล้ว เขาบอกว่าจะมีอัปเดตอัลฟายี่สิบ มานะ แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ผมตั้งหน้าตั้งตารอเลย เมื่อไหร่จะมา อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ้โห มาถึงก็เปิดเกมมาถึงได้ shotgun เลยกระสุนนะ แต่ว่ายังไม่ได้ปืน ได้ปืนนี้จะบันเทิงกว่านี้ หืม flashlight ของแพง อะไรกันวะ ฟ้าประทาน ฟ้าประทานมาเลย ในซีซั่นนี้เราจะไม่สร้างบ้านด้วยตัวเองเหมือนซีซั่นที่แล้วนะ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยโดนรุมกระทืบไง บ้านยังไม่ทันเสร็จ ซีซั่นนี้เราจะไปหาถิ่นพำนักก่อนนะฮะ ตามติบ เราเริ่มเป็นงานแล้วไง เย้ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปรับ quest แน่โหยเดินไกลเลย แปดร้อย เมตร จุดนี้เป็นจุดที่ เรียกว่าผมยังไม่เคยไม่ไม่เคยมานะทุกคน อยากเปิดซิงไงครับ <laughs> อุ้ย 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 ผีสาวมาครับ first blood ต้องมาแล้ว เออ อืม จมน้ำไม่ตาย ไม่ตาย น้ำทำอะไรหล่อนไม่ได้เหรอ เออ ตายสักที โสนาหน้า เฮ้ย ผีเดินด็อกเด็กด็อกเด็ก เข้าไปทักทายครับ สวัสดี เอ้ย อุ้ย ไม่โดนด้วย มี skill หลบด้วยเหรอ <laughs> ไม่โดน เออ กระทำทุบทำร้าย รังแกสตรี คืองานถนัดของเรา ลูกผู้ชายตัวจริง <laughs> เฮ้ย แถวนี้เรามาในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ go สวัสดีครับ มีคนอยู่บ้างไหม ตู้แรกอะไรวะ จนตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเหมือนจะเป็นตู้ที่เอาไว้เล่นโหมดแบบ co-op อ่ะ เออ เฮ้ย แม่ค้าสวย เซซี่
Hello, traveler. What's ailing you?
โอ้โห เห็นแล้วอิ่มอกอิ่มใจ โอเค อ่า quest อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร quest เคลียร์ซอมบี้ เก้าร้อย เมตร ไกลจัด พระเจ้า
You know,
มีอะไรขายบ้างไหม อ่ะโอเค
uh, hurry back soon, and I'll have a nice reward for you.
รับ quest ซอมบี้มาแล้ว กันนะฮะ ของที่เล็งไว้ อุ้ย ขวาน ขวานดับเพลิงนะทุกคน มีหนังสือ skill แล้วมีอาวุธไหมอ่ะ สนใจอาวุธเลย อือหือ อีโต้ machete อยากได้นะเนี่ย เฮ้ย แมกนัมแค่ขายแมกนัมทุกคน มันเป็นปืนที่สุดยอดอ่ะ เฮ้ย ไอเนี่ย Hunting Rifle ก็ดีนะ ไม่เลวเลย เฮ้ย
If you find any extra medicine out there, I'll buy it off you for a discount.
ต้องไปทำ quest แล้ว งานนี้พลาดไม่ได้นะเราต้องมีอาวุธตั้งแต่หัววันนะทุกคน ตั้งแต่ต้นเกมเลยเราจะได้โหดนะครับ ไป ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทางนู้นเลยเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะไปเขตหนาว ไม่นะ ไม่นะ ผมไปไม่ได้นะเขตหนาวอ่ะสวัสดีไอ้อ้วน ศพสอง ไง หอกแทงไกลได้นะ อุ้ยทำไมเราเหนื่อยง่าย เดี๋ยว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 ขอพักหายใจแป๊บ ขอเวลานอกกันก่อนดี <laughs> stamina ดีขึ้นช้าจุงเออแทงพุงเลย ไขมันเยอะ เออ หัวก็ได้นะ ไงอะพยายามเข้าหาตัวเราเหรอ ไม่ได้หรอกเอออุ้ยยังไม่ตาย นี่ต้องเจอตะบอง ตะบอง ปราบผีเออผีก็อยู่ส่วนผีตายไปได้แล้วเออถึกจัง โอ้ยโอ้ยมีการ <laughs> หัวทิ่มนิดหน่อยโหยโคตรไกลอ่ะ ไม่อยากไปเลย ถ้าเกิดว่าเป็นหมู่บ้านตรงนั้นก็น่าไปนะ ยังไงดีท่านผู้ชม ถ้ามันไกลมากเนี่ยเราก็ไปไม่ได้เขตน้ำแข็งเราไม่มีเสื้อหนาว ไอ้บ้า quest ได้ไปเขตน้ำแข็ง ในซีซั่นนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการหาบ้านอยู่ก่อน <laughs> เราจะไม่ทำเหมือนซีซั่นที่แล้วที่เรามาถึงก็สร้างบ้านน่ะโชว์เก่าเป็นไงอะโชว์เก่าโดนตุ๋ยตายโดนลุมโทรมตายนะในซีซั่นที่แล้ว ผมเจอจอนชาวไร่ว่ะทำไรอะจอนจอนทำนาจอนปลูกข้าวโพดเหรอ <laughs> โอเคทุบหัวจอนก่อนปล้นข้าวโพดจอนอือจอนหวัดดีนายตายแล้วนะรู้ยังจอนเฮ้ยไอจอน <laughs> ไอจอนนี่นิดไม่ใช่เล่นนะเนี่ยจอนมีปืนเปล่ามีปืนคาร์บอยป่ะจอนโหยหัวขาดเฮ้ยเจอโรงนานะฮะทุกคนเฮ้ยทำเลโอเคนะมันอาจจะดีก็ได้เดี๋ยวขอดูทำเลก่อนเฮ้ย เจอหมูป่าจอเลี้ยงหมูไว้ด้วยแล้วหมูตัวอื่นนี่คือโดนจับบริโภคหมดแล้วเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเหงาวะนายเหงาป่ะมันไม่ทำอันตรายเราใช่ป่ะเนี่ยยูเออไม่กระดุกกระดิกเลยแล้วกินอะไรเนี่ยหรือมันอาจจะกินเพื่อนมันนะ <laughs> โอเคจะเอ๋เฮ้ยเฮ้ยแม่ป้าอุ้ยป้าตาเดียวคาร์บอยอีกแล้วเออสเต็ปถอยเข้าถอยออกถอยแล้วจิ้มจิ้มเหมือนลูกชิ้นเลยอืออืออือตายได้ละมั้งอืออุ้ย ขอเคาะกระบาล ติดสตันวะเนี่ย ไม่ติด อุ้ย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 มือยาวสาวได้ สาวดี อุ้ยเจ็บเลย เจ็บเลย สำรวจก่อนแน่ ขนนกให้นกมาตำรังวันนี้ด้วย โอเคเราได้ไข่ไว้แล้ว โอ้ยรับประทาน โอ้ยมีบี้อีกแล้ว เอ้ย นายมาตายข้างบนส่งสัญญาณหนีซอมบี้มาตายบนนี้ ติดเชื้อดิ แล้วเราช่วย ชำระ ล้างสิ่งที่นายเป็นอยู่ได้ได้ อุ้ย โดนตบเลย ตายยัง ตายแล้ว สมบัติของนายขอนะ <laughs> อย่าว่ากันนะ โอ้โห กระสุน ลูกกระสุนมาขนาดนี้แล้วนี่ กระสุนไอตัวปืนมันอยู่ไหนครับ ทิ้งไปก่อนนะ ไอเนี่ยไม่ต้องการเลย อะไรเนี่ยกระเป๋า ขอของดีๆ อุ้ย ว่างเปล่า ดรอปความว่างเปล่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ชุด เออ อุ้ย ของดี นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เรา เรา เราพักอยู่ที่นี่ดีกว่าเนาะ งั้นรอกระสุนไว้เนี่ย เออ เราเก็บไปที่นี่ก่อนเลย อันนี้เราใส่ดีไหมอะทุกคน ใส่ไปแล้วกันเนาะ แต่มันจะตัวหนักอะถ้าใส่ไปแล้ว เฮ้ย เราตั้ง ตั้ง เตียงก่อน ที่นี่เราจะนอนที่นี่แล้ว กลางอาณาเขต เฮ้ย วางไม่ได้เหรอ วางดิ วางไม่ได้ เป็นไรวะ เออ นี่ไง นี่จะเป็นจุดเกิดของเรา ยายายา โอ้โห เลือด ถุงเลือดด้วย ยาด้วย เอามาใส่ไว้ตรงนี้ เสียดาย ทำ quest ตรงนั้นไม่ได้ นี่อะไรอะนอนอยู่ เฮ้ย เนียน เนียน เออ เราไม่มีแบบตีเข้าหัวเข้าตัวครั้งเดียวตายบ้างเหรอ เหนื่อยนะเนี่ยบอกเลย อุ้ย โดนอีกแล้ว ยังไม่ตาย เออ เออ โอ้ไม่ โห ที่นี่จะอยู่ได้ไหมเนี่ย ฮะ เออ จะพังแล้วอาวุธ เออ พังแล้ว พังแล้ว ซ่อมแป๊บ ซ่อมแป๊บ อื้อหือ ซ่อมไปด้วย หวดไปด้วย อุ้ย โดนอีกแล้ว กะจังหวะแม่นจังหวะ อุ้ย เลือดหาย โอ้ย พันยาแป๊บ เอ้า หุ้ย ตกใจ เอ้า เอ้า หาย อะไรวะ ช็อกไม่หายเลย นั่นไงเขตหนาว เราจะหนาวตายไหมเนี่ย ถ้าเข้าไปสักแป๊บนึงอ่ะ จะเป็นยังไงบ้างอ่ะ ลองดูหน่อยไหมทุกคน โอเค ลองดูหน่อยนึง เฮ้ย ชีวิตหนอชีวิต quest แรกก็ เป๋ซะแล้ว ผมว่าต้องหนาวตายแง่เลยอยู่นานไม่ได้อ่ะ ขึ้นหนาวยัง เริ่มหนาวยังวะ อยู่นานไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเราต้องไม่เข้าบ้านเลย แล้วก็รีบเพ่นกลับ เอาได้ด้วย โอเค ไม่หนาว อุ้ยหมี ไอ้เชี่ยหมี เดี๋ยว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  ผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้เลยเหรอ ตาแรกเจอหมีแล้วอะ รีแพร์ได้ไหมเนี่ยโอ้ยหมีอะมันเห็นแล้วบอกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีพี่ด้วย ขอ เข้าไปทำ quest เลยนะเข้าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยกี่ตัววะเฮ้ยโคตรเยอะ สัมผัสได้ กล้องจิตสัมผัส อุ้ยอุ้ยหล่นลงมาแล้วตรงไหน ตรงไหน ระทึกเลย ระทึกระทึกอุ้ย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 ตกใจเลยเมื่อกี้เมาส์สั่น เฮ้ย โอ้ย ยังไม่ตายเหรอตายดิตายดิ เออ ตายหนึ่งตายหนึ่งเก็บหนึ่ง อะไรวะช็อกเลยทุกคนช็อกเลยเมื่อกี้ ขนลุกอุ้ยโดนอีกแล้ว อ๋อมือยาวมากเลยแพทนี้ หรือเราคิดไปเอง โอ้ยหน้าบ้านก็มีหมีเฝ้าโอ้ยหมีเวนไอหมีบ้า หมีว่าโลกเฝ้าด้วย ตรงนี้นะมีไหม หลายตัวหลายตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ชั้นบนเปล่าอ่ะหรือยังไง หลังบ้านนะครับมีเปล่า หรืออะไรยังไง เปิดได้ไหมอุ้ยนี่ไงเออนั่งเฝ้าออฟฟิศเออเป็นเภสัชขายยาครับอืมเออ สอยเภสัชหุ้ยยา โอ้โหของจำเป็นวิตามินเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายอยู่นี่เอานึกว่าตายแล้ว <laughs> อ๋อพยาบาลพยาบาลเออ ยิ้มระยะไกล ยิ้มไป อย่ามานะทางข้างหลังปิดประตูก่อน โอ้ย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  เสียวเลย เออ หมดยังอ่ะ เราต้องขึ้นขึ้นชั้นบนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงอู้วิตามินครับวิตามิน กินแล้วดีต่อใจเฮ้ยใส่เกราะดีเออกล้องเฮ้ย โอ้ยตกใจ หัวใจจะวายอะไรปึ๊กปึ๊กปักปักนี่ไม่ได้เลยอะ ฝันอ่อน โอ้ยไม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อมก่อนนะ ซ่อมก่อนผีแป๊บนึงขอเวลานอก เออมาดิ มาเลยไอตัวนี้ถึก ถึกถึกถึก จิ้มเรื่อยๆ มาเออ ติดชะงักอยู่นั่นแหละเออ แล้วทำไมหมีไม่เก็บมันมาวะ หมีไม่เก็บมันอะเมื่อกี้ไม่ใช่มาวะ <laughs> ทำไมหมีไม่เก็บมันอะหมีไม่รู้งานเลยไม่เป็นงานเออ เออ เออ เออเออไอหนวดอุ้ยตายยากแท้เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเออตายแล้ว โอ้โห big size อ๋อ นี่ไงทางขึ้น โอเค เสร็จผมละ อะไรอีกอะอู้ยาพันยาก่อน เฮ้ย ยายายาไม่ต้องพันก่อนก็ได้ ตอนนี้เลือดเก้าสิบ คงไม่มีนกผีใช่ไหม ผมกลัวนกผีจะมาโจมตี ฮัลโหล ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นี่หว่านึกว่าจะมาไม่ได้ อุ้ย เจ้าบ้านสองตัว เออ เปิดก่อนได้เปรียบ ถือเป็นธรรมเนียม อุ้ย อืม ไอผีบ้าเอ้ย เออ ทำไมมันตบแม่นจังวะ ข่าวเนี้ยเออ เออ เออ หลังมีเปล่า ตกใจ ตกใจมากเลยเนี่ย อุ้ยเสือเสือ <laughs> อุ้ยมีเสือด้วยเหรอ เออ ยังไม่เคยมาเขตน้ำแข็งเลยอะ เสือดุด้วยแถวนี้ แล้วเสือทำอะไรอะ <laughs> เหงาอะมันเหงา มันเหงา เออ ขนนก อาหาร โอเค มีอะไรเปล่าในนี้ ตอนนี้ก็ไปส่ง quest ได้ โอ้ยมีลูกปืน เออ แบกให้หมดเลยอะ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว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  craft มีดก่อน craft มีดก่อนนะทุกคน มีดกระดูก เอา craft ไม่ได้หรอ อุ้ยขาดอีกอันนึง เซ็งเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปตีไก่เอาใหม่ อันนี้ทิ้งไป หินทิ้งไปก่อน อ่า เดี๋ยวน้ำหนักเกินแล้วจะแบกลำบากอะ ของก็ลืมขายนี่กินได้เปล่าวะ กินแล้วท้องเสียปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่หิน ทิ้งไปทิ้งไป กลับ โกโฮม โลด <laughs> ไม่มีปืนซ่อนอยู่ในนี้หรอก ไปดีกว่า แล้วเจอกัน อย่ามี quest มาแถวนี้อีกเลย ขอร้อง มาแล้วครับ ขาลากเลย <sighs> หมดแรง แต่เห็นหน้า เอ็น พี ซี สาวในเกมนี้คงจะมีแรงขึ้น ใช่ จริงด้วย
So, here's your pay for a job well done.
มอง ทีไรก็ฟิน ได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยแปดร้อย ใช่เลย อันนี้คืออะไรครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มอด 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 เอาไว้กันร้อนแล้วก็กันระเบิดด้วย เอ่อ เอา เอาระเบิดดีกว่า อืม นั่นแหละ สวย แล้วขายระเบิดไปให้เธอ <laughs> ขายระเบิดกลับไปให้เธอ ขอขายของเก่าก่อน อุ้ยได้ตังค์พันกว่าบาท เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดูดีมีระดับ มีดีหลายอย่างเนี่ยเธอ ขายของถูกใจรอบนี้ ยกนิ้วให้เลย กดไลค์เลย ซื้อ ปืนแมกนัมมา
And tell your friends.
ปืนแมกนัม ปืนแมกนัม แล้วก็ อ่าค้อนเอ้ยขวานอะไรวะเนี่ย ขวาน ขวานเออนี่แหละ
Thank you so much. Hey, come again.
ของดี ปืนอ่าคราวนี้ก็คุยกับผีได้แล้ว ตอนนี้เรากลับบ้านพักของเราดีกว่าฮะเพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวผีมันจะอาละวาดเฮ้ย อยากลองปืนนะ อยากรู้มันแรงขนาดไหน แม็กนะ โอ้ ยูฮูยูฮูนัดเดียว จอดไม่ต้องแจว โอ้สะใจ นี่สิคุณภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น <laughs> ลิ้นเป็นอะไรเนี่ยลิ้นแข็งนะทุกคนลิ้นแข็ง ผมเป็นชาวใต้นะลิ้นแข็งนิดนึงทุกคนอาจจะเห็นภาษาเพี้ยนๆจากผมบ่อย <laughs> ขอให้ทำใจนะ บันไดเอาสักห้าอันพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นตรงเนี้ย และทีนี้เราก็มีทางขึ้นแบบ เออดูดีมีระดับหน่อยนึง วางก่อนปึ๊บ โอ้ชีวิตชิวๆนะฮะอยู่กลางคืนเนี่ย ไม่ต้องกลัวผีอีกต่อไปแล้วอยู่บ้านหลังนี้กึก กึกมาบ ขึ้นบนนะครับขึ้นบน ตรงนี้เราทำที่ safe zone สักหน่อยนึงเผื่อว่าเราจะตกลงไปตอนที่กำลังหนีซอมบี้เดี๋ยวจะโดนลุมรับประทาน <laughs> ตรงไหนวะเนี่ยอ่านี่ไง flame wood ขอสักอ่าหกอันละกัน แน่ สร้างบ้านนะครับเอาอ่ายังไงวะ ทำไมสร้างยากจัง ทำไมสร้างยากจังเดี๋ยวไปสร้างทางข้างล่างก็ได้ ตรงนี้แหละน่าจะดี เฮ้ยไม่ได้เหรอ ต้องได้ดิเออ มืดแล้วมืดแล้วทุกคนเพลงมาแล้ว เพลงมันบิ้วแล้ว ปึ๊บอ่านี่แหละได้แล้ว แล้วทอสอ่ะโอเคทอส อ่าเราติดไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งเนาะ ปึ๊กอ่าทีนี้ ก็จะมีแสงสว่างในชีวิตแล้ว ปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ก็มีจุดดักไว้เราไม่ตกง่ายๆหรอกเห็นปะ สวยเลย ดักอีกทีนึงปึ๊กอยู่แบบสมถะนะครับ ก็คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามชมใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้บ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมนะติดตาม part หน้าด้วยไปฮะ